พาคุณผู้ชมไปดูคลิปไวรัลกันหน่อยนะคะ คือต้องให้ดูคลิปจริงๆนะคะ ถ้าเกิดเล่าไปเนี่ยอาจจะไม่เห็นภาพไปชมคลิปกันก่อนค่ะ นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในร้านค้านะคะคุณผู้ชม คนเสื้อสีฟ้าเนี่ยชัดเจนนะ เป็นลูกค้าเดินเข้ามาสั่งของ คนนี้ก็เป็นคนที่คอยบริการให้กับลูกค้านะคะ แล้วก็ลูกค้าเนี่ยพยายามจะชี้ เอาวันนั้นน่ะ เอาวันนั้นน่ะ
อืม
คนที่ขายของก็หันไปหยิบให้แล้วนะ ใช่นี่หรือเปล่า เจ้าตัวบอกว่าไม่ใช่
อืม
บอกไปหยิบอีกทีนึงได้ไหมหันหลังไปหยิบหน่อย ไม่ใช่ คือพยายามอธิบายพยายามจะพูดคุยว่าของที่อยากได้เนี่ยคืออะไรนะคะ
ครับ อ๋อ
แล้วสุดท้ายคุยไปคุยมาไม่รู้เรื่อง ก็ต้องมีอุปกรณ์เข้ามาช่วย ถามว่าอุปกรณ์คืออะไร ตลับเมตรค่ะ
ควักตลับเมตรออกมาจากกระเป๋า
ล้วงตลับเมตรขึ้นมาจากกระเป๋า แล้วก็ดึงสายวัดออกมา แล้วก็ชี้เนี่ยแหละของที่อยากได้
เอาเอาวันนี้เอาวันนี้อย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ เป็นการสื่อสารที่เออเป็นการสื่อสารที่ตรงไปตรงมานะคะคุณผู้ชม
คุยกันไม่รู้เรื่อง
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ร้านสะดวกซื้อในสหรัฐอเมริกานะคะ คลิปนี้ถูกเผยแพร่กันเยอะค่ะ แล้วก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์ระบุบอกว่าเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้ถือว่าเป็นเรื่องปกตินะ เพราะว่าหลายคนก็เจอปัญหานี้เหมือนกัน แล้วคนขายก็ไม่ยอมเอาสินค้าเนี่ยเอามาให้ เพราะว่าคือบางทีมันมีเหตุการณ์ขโมยไงคะ
อืม
ถูกต้องไหม
อ๋อก็มีหลายมุมอ๋อ
ใช่ เขาก็เลยเข้ามาคอมเมนต์กันนะคะ ก็คุยกันนานพอสมควรเหมือนกันกว่าจะได้สินค้า
ครับวันหลังผมเอาตลับเมตรมาบ้างเอาข่าวนี้
ค่ะ โอเคได้ นั่งใกล้กันแค่นี้เองนะ